มาค่ะ พี่ๆทุกคนมากินข้าว ต้มสุกี้ค่ะ มีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่ค่ะ แล้วก็ สามรสจ้ะ คนให้เข้าๆกันเลยพี่ๆ มาค่ะ โห พี่แพรเอาผสมกันเลยค่ะวันนี้ มาค่ะ กลิ่นหอมมากเลย อื้อหือ น้ำจิ้มแซ่บ มาค่ะ ต้มสุกี้ค่ะ มาค่ะ ขอซดน้ำซุป อื้อหือ อร่อยมาก ดูมันเด้งๆ อื้อหือ สุกี้ค่ะ แบบน้ำนะคะ มาค่ะ มันๆ เด้งๆ จ้า จิ้มน้ำจิ้มนะคะ สามรสจ้า อื้อหือ มาค่ะ มากินข้าวกับพี่แพรค่ะพี่ๆ เต้าหู้ชีสค่ะ เต้าหู้ชีส อันนี้ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆทุกคน น้ำจิ้ม อื้อหือ มาค่ะ กินข้าวเช้ากับพี่แพรค่ะ อื้อหือ แซ่บๆค่ะพี่ๆ ไส้กรอกค่ะ
<laughs>
แซ่บมากเลยค่ะ อร่อย น้ำซุปดีมาก สามชั้น โอ้ย มันแดงๆ ว่ะ ยั่วๆ จ้า อื้อหือ น้ำจิ้มแซ่บ อื้อหือ มาค่ะ อื้อหือ แซ่บมาก เห็นกี่โมงคะ เติมไฟด้วยนะคะ อื้อหือ ไส้กรอกอร่อย แล้วก็ทุกอย่างก็อร่อยค่ะ แม่พี่แพรทำค่ะ อื้อหือ มาค่ะ พี่ๆ ทุกคน แซ่บๆ กันค่ะ เห็นดูกี่โมง เติมไฟด้วยนะคะ อื้อหือ อร่อย มาค่ะ มีงุ้นด้วยนะคะ อุ้ยดูค่ะทุกคน สามชั้น พี่ดูสามชั้นเน่นๆสิคะ อวบๆเอ๊ะ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เพขอไปกินต่อนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็ฝากด้วยช่อง พี่เพด้วยนะคะ น้องแพรอยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า กดกระดิ่งด้วยนะคะ